เดี๋ยววันนี้มาส่งมอบรถนะคะ เป็นนิสสันมาร์ชนะคะ เกียร์ออโต้นั่นเองปี 2018 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าลูกค้านะคะได้รถแบบสวยขนาดไหนนะคะ แล้วก็ลูกค้าทำอาชีพอะไร เดี๋ยวเราไปสอบถามลูกค้ากันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าปิดดาวน์ไปที่ 50,000 บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็ค่างวดอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาสอบถามลูกค้ากันว่าลูกค้าประกอบอาชีพอะไรนะคะ ของพ่อทำอาชีพอะไรบ้างนะคะ
อาชีพทำนากับขายของ
ค้าขายเนาะอาชีพทำนากับค้าขายนะคะ ออกรถใช้เอกสารยุ่งยากไหมคะพ่อ
ไม่ยาก
ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าวันนี้นะคะ เราปล่อยรถให้เลยนะคะ วางเงินดาวน์อยู่ที่ 50,000 บาทนะคะ ก็ฟรีนะคะ ภาษีพรบประกันภัยนะคะ ทุกอย่างเราออกให้หมดเลยนะคะ ลูกค้าจะเสียเงินดาวน์แค่ 50,000 บาทนะคะ ค่างวดรถอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะคะลูกค้าอยู่ที่ไหนนะคะที่ไหนนะคะ
ที่เขาเจ็ดลูก
อ๋ออยู่ที่เขาเจ็ดลูกรู้จักมารวยได้ยังไงนะคะ
พอผ่านไปผ่านมาเรื่อย
อ๋อผ่านไปผ่านมาเรื่อยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็เดี๋ยวเราขออนุญาตไปมอบรถให้ลูกค้าก่อนนะคะ บ๊ายบาย